นี้ของเราใช้เป็นสูตรอะไรคะพี่ตัวนี้
ลดความร้อนแล้วก็กระจายแสงครับ
โอเค จะเป็นสูตรถ้าเป็นของ VSC เขาเรียกว่าสูตร Cooling Diffuse ความหนาเท่าไหร่อะคะ
ที่สองร้อยไมครอนนะครับตอนนี้ครับ
สองร้อยไมครอนก็คือความรู้สึกข้างในจะสัมผัสได้เลยว่าต่างกันเยอะไหมคะพี่
ครับอุณหภูมิแตกต่างต่างกันลิบลับเลยนะครับตอนนี้ครับ
ไม่จำเป็นต้องมีสแลน
ครับใช่ครับ
feel แบบว่าสบายๆเลย ให้ความรู้สึกแบบไม่ไม่อบอ้าว
ครับ
ตัวนั้นนี่สังเกตจากเหงื่อพี่เขาผุดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย อันนี้คือโรงที่เรากำลังเตรียมที่จะลงมะเขือเทศเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับเพิ่งทำเสร็จ
อันนี้ความกว้างยาวประมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับตอนตอนนี้หน้ากว้างแปดเมตรแล้วก็ยาวยี่สิบห้าเมตรครับตอนนี้
จะสังเกตว่าเมื่อกี้เข้าไปเราจะมีความรู้สึกเหมือนร้อนอบอ้าวมาก แต่นี้ให้ความรู้สึกเย็นสบาย
ใช่ครับ
มุ้งก็สามสองตามเหมือนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับสามสิบสองตาเหมือนกันครับ
อันนี้ขนาดเท่านี้น่าจะได้ประมาณสักกี่ถุงคะพี่
หกร้อยกว่าต้นหกร้อยสามสิบแปดต้น
เท่ากับอันนั้นสามสามโลง
ครับ
เพราะอันนั้นมันมันสองร้อยสองร้อยถุง
ครับใช่ครับ
ทรงต่างกันยังไงคะพี่ อันนั้นจะเป็นทรงโดม
ครับ
ส่วนอันนี้จะเขาเรียกว่าทรงอะไรนะ
ใช่
ทรงจั่ว
เป็นจั่วสองชั้นครับตัวนี้มันจะมีที่ระบายอากาศข้างบนไงครับเป็นจั่วสองชั้นเนี่ยตัวนี้
อ่า ให้ความรู้สึกแบบ
ระบายอากาศได้ดีกว่าเยอะกันเยอะ
ทั้งเย็นแล้วก็เหมือนมีลมโฟลข้างในเลยนะคะ
ครับ ครับใช่ครับ
อันนี้น่าจะลงต้นเมื่อไหร่คะ
ต้นเดือนหน้าเลยหนึ่งมิถุนาครับหนึ่งมิถุนาครับ
หนึ่งมิถุนา ตอนนี้มันจะอยู่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคือขั้นตอนการเตรียมอยู่เนาะ
ครับ อีกไม่กี่วันครับก็ลงปลูกละ
โอเค
ครับ
สังเกตเห็นเป็นลงนู้นมีสีดำขออนุญาตเข้าไปดูข้างในได้ไหมคะ
ครับได้ครับตอนนั้นก็จะคุมไอ้ภาพคุมวัชพืชครับตอนนั้น
คุมไว้ก่อนเลย
ครับ ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้คุมเห็นหญ้าจะขึ้นออกมาหมดเลย
อืมอ่า โอเค
แตกต่างมากนะแต่ตรงนี้ร้อนนิดนึงนะตอนนี้ร้อนไว้
แตกต่าง มันมันน่าจะเป็นสีตัวที่สะท้อนขึ้นมาตัวนี้
ครับ ครับใช่ครับ พลาสติก
อีกอย่างหนึ่งรู้ไหมหนูคิดว่ามันเป็นเพราะตรงกลางแล้วลมมันไม่เข้าเต็มเต็มเหมือนฝั่งนั้น
ใช่ครับน่าจะประมาณนั้นนะ
อ่าอันนี้เนี่ย ปูยาวเนี่ย เราเราเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ประมาณสักกี่ม้วนคะ
โรงเรือนหนึ่งผมใช้ม้วนหนึ่งครับตอนนี้ครับ
ใช้ม้วนหนึ่งเลย
ครับม้วนหนึ่ง
Cooling Diffuse นะคะ เกษตรกรท่านใดสนใจเข้ามาลองสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ ว่าความรู้สึกเป็นอย่างที่เขาโม้กันหรือเปล่าว่ามันลดความร้อนได้ประมาณ สามถึงห้า องศาเนี่ย ถ้าจะให้ดีต้องมีเทอร์โมมิเตอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่า ถ้าเกิดเอ่อเขาสนใจเมล็ดพันธุ์หรืออะไรเงี้ย ติดต่อทางพี่ได้ไหมคะ หรือว่ายังไง
อ๋อได้เลยครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สี่ ห้า สี่ สี่ แปดหรือว่าจะ add ไลน์เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับ search มาเลยตามแผนที่นะครับแม่สวยเมลอนฟาร์มนะครับอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับมาตามแผนที่ได้เลย
ถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามกดแชร์กันไปด้วยนะครับ รอบหน้าอยากให้พาไปดูอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ